สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเล่น
สวัสดีครับเพื่อน
map Steal a Brainrot แต่เราประสบปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
เบลอน โดนเพื่อนขโมยตลอดเลย
โดนเพื่อนขโมย brainrot ตลอดวันนี้เรามี map พิเศษนะครับเพื่อนๆ
Steal a Brainrot
เซิ
เซิร์ฟส่วนตัว
ร์ฟ VIP นั่นเองครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวก่อนสร้าง
ใช่ ฮะ
เราต้องใช้อะไรเป็นพิเศษไหมครับเซิร์ฟนี้
ใช้ Robux
อุ๊ยเราต้องใช้ Robux ด้วยนะ
แต่เยอะอยู่นะ
ใช้เยอะเหรอ สร้างให้เพื่อนๆดูหน่อยครับนี่
นี่กดสร้างเซิร์ฟส่วนตัว
ใช้ Robux เยอะไหมเนี่ย
77
79 Robux ต่อเดือนเราจะตั้งชื่อเป็น pluem anan tv นี่ครับได้แล้วสมัครสมาชิกเลย เย้ได้แล้วครับเซิร์ฟส่วนตัว
ได้ไปเลย
นี่เซิร์ฟส่วนตัวว้าวทุกคน
พี่เพื่อนเราดูระเบิดได้เป็นหลักก๊อตด้วย
อุ้ย
secret
secret ตาลาเลวตาลาล่า
พี่
Extinct Tralalero.
ปื้มฝากน้องโปรดไว้
อุ้ยตาลาเลวตาลาล่าใหญ่มาก
เฮ้ยยีราฟมาติเลเต้
ไหนมาแล้ว
ไปลักก๊อตมา
เบลลักัสมาโอ้
Giraffa celeste.
น้องโป
Giraffa celeste.
รดใช้ดาบซัดกระเด็นเลยว้าวพี่เพิ่มหัวแล้วนี่ครับ
โอ๊ย
อุ้ยข้อดีของน้องโปรดรู้ไหมครับอะไร
อะไร
บ้านน้องโปรดอยู่ใกล้ทางเข้าใช่ไหมโอ้ยประตูเปิดแล้วอุ้ยน้องโปรดล็อกทัน
ล็อก เนี่ยเพื่อนนี่
อุ้ย ความสนุกของเซิร์ฟวีนี่คือส่วนตัวนะครับเราสามารถแย่งกันเองได้อุ้ยพี่ปื้มเข้ามาในบ้านได้แล้วโอ้ยพี่ปื้ม
ระเบิด เพื่อนนี่ เพื่อน
Giraffa celeste.
เฮ้ย
ขโมยยีราฟไปแล้วครับ โอ้ไม่ใช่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  โอ้พี่ปื้มจะใช้ Robux อย่างเดียวเลยวันนี้เราใช้ Robux แค่เซิร์ฟฟรีพออุ้ยนี่เอาแล้ว
นี่แหละนี่ระเบิดมีตัวเท่ด้วย
เบนดิโตเอติโต
แต่ ระเบิดรวมมา
โอ้พี่ปุ้มออกไม่ได้อะ
น้องโปรดเปิดประตูให้พี่ปื้มหน่อยแต่พี่ปื้มเขาจะไม่ขโมยของออกไปอุ้ยออกมาแล้ว
ว่าออกมาแล้วว่า
warp ออกมาแล้ว
น้องโปรด
อะไรคะ
มา หาปื้มข้างนอกหน่อยมานี่ มาหน่อยมาหน่อย
นักเรียนขอลบตัวมันติดกัน
เอ้ยจะลบทำไมอ่ะ โปรดออกมาก่อนออกมา
โอ้ย น้องโปรดโดนลากเชือก Help me โอ้ย
ไปอยู่ในห้องขังเลย
<laughs> พี่ปื้มขังน้องโปรด
ขโมยกับน้องโปรดเลย
มันมาได้
อ้าว
อ้าวน้องโปรดก็มีตัว warp ออกมาได้นะครับนี่ ที่
ใช่
แล้วครับทีนี้
หลบได้มันรันกันไหม
มัวแต่ตีกันไม่ใช่ Brainrot God มาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Giraffa celeste.
โอ้ ยยีราฟเปิดแล้วอ้าว
อะไรอ่ะ
นิดเดียว
เดี๋ยวจะ
เตเตเตซาฮูล่า mythic มา mythic มาพี่ปื้มเร็วเร็วเร็วว้ายนี่
เลรุ่นมิติก
mythic มาอีกตัวหนึ่ง โอ้เลลู เลลูลูเลเล่
Leru leru leru.
สีกัน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับแล้ว โอ้ยไม่โดน
มาดิเด้
ไม่โดน
มาดิ
ไม่โดนโอ้ยเรียบร้อยเข้าบ้านพี่ปื้มแล้วอีกนิดเดียวพี่ปื้มอย่าไปสู้ อุ้ยนี่
เข้าแล้ว
พี่ปื้มล่อนะครับ ตัวเลลูเลลูเข้าบ้านแล้วนะครับ
เลลูเล
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
mythic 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 ไม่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 
Rhino Tosterino.
Mythic มา
Rhino Tosterino.
ลิโน่โอ้ย
Rhino Tosterino.
จะได้เสมอไม่ได้นะ
สายวันกัน
โอ้ยเร็ว
Rhino Tosterino.
นี่อุ้ย โดนคู่ครับ เขาโดนมือตบเข้าไป ตั้งป้อมตั้งป้อมพี่ปื้มตั้งป้อมไว้พี่ปื้มตั้งป้อมไว้ เข้าแล้วโอ้โหพี่ปื้มล็อกอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยสถานะน้ำตกมาพ่อ
คืออะไรครับ
สถานะน้ำมันจะติดตัว
Giraffa celeste.
เบลอสแล้วมันจะโหดขึ้น
เพราะว่าฝนแมปข้างนอกฝนตกอุ้ยยักษ์เร็วเฮ้ย พี่ปื้มจะได้ยีราฟ
เกมบาส
น้องโปรดเผลอน้องโปรดอุ้ย legend legend มา
Strawberry Flamingo.
legendary สตรอเบอรี่
Nubini Pizzanini.
พี่ปื้มยาพี่ปื้มยา พี่ปื้มยาเข้าแล้วน้องโปรดเราได้ legendary มาแล้ว
mythic
Tetete Saur.
Mythic มาตาเตเตเตซา
Tetete Saur.
เตเตเตซาฮูราใครจะได้ไป ใครจะได้ legend legend legendary ก็มาโอ้ยเข้าแล้ว
Saur.
เยี่ย
Tetete Saur.
น้องโปรดจะเข้าแล้ว เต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 ซาฮูรา จะไปบ้านใครโอ้โห
Tetete Saur.
บ้านน้องโปรดแล้วพี่ปื้มทันไหมอุ้ย
Tetete Saur.
เอาแล้วครับ
ในบ้าน
เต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 ซาฮูรา
โต๊ะใส่
Tetete Saur.
อุ้ยเอา แล้ว
Tetete Saur.
เข้าแล้วโอ้ยนิดเดียว เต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 ซาฮูรานี้ไฟนี้จะเป็นของใคร
Tetete Tetete Saur.
วิธีย้อนเข้าไปในบ้านเพื่ออะไรครับ เอาเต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 ซาฮูราตัวขอบอุ้ยโอ้พี่ปื้มตัดสินใจผิดพี่น้องโปรดได้เตเตซาฮูราคืนทั้งสองตัวทั้งเพิ่มทั้งตัวเดียวตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่ที่จับมาได้ครับโอ้เมื่อกี้ไฟกันอยู่นานครับเยอะมาก
ก็ไปไม่ได้ mythic
Mythic มา ฟิโก้คาเม
Frigo Camelo.
โล Mythic มาโอ้ยน้องโปรดรีบตะโกนเลยนะครับ
Frigo Camelo.
ใครจะได้ไปฟิโก้คาเมโล เอาสิ
มันแบบ มันบอกไม่ใช่
Mythic นะ
ไม่ใช่
น้องโปรดในบ้านมีน้อยมาก เข้าบ้านพี่ปื้มแล้วพี่ปื้มเฝ้าพี่ปื้มเฝ้า ฟิโก้คาเมโลทองเข้าบ้านไปแล้วนะครับ ไม่ติดสถานะน้ำนะครับเพื่อน
คนอะไร
นี่แน่
ดิสโก้
ดิสโก้เต้นไปดี
<laughs> ก้อน โดนท่อโดนก้อนดิสโก้เข้าไป
รถ ดิสโก้เต้นไปดิเฮ้ยดันไปดันไป ขโมย
Extinct Tralalero.
<laughs> อ้าว
สติ๊ก
ระหว่างพี่ปื้มดูในกระเป๋าอยู่นะครับน้องโปรดได้ขโมยตัว secret ตาลาเลวตาลาล่าเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับ
ไม่ใช่
เอาแล้วครับ
Extinct Tralalero.
ภารกิจขโมย secret กลับบ้านโอ้ย นิดเดียวไม่เป็นไร ไปรอข้างนอกก่อนเลยไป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 
เอาไปดิ
ได้ยีราฟปเรเจโตมาแล้ว
เอาไป
แล้วพี่เปิ้มมาพี่เปิ้มมา
สามตัวเลย
เย้
เอาไปสามตัวเลย
ล็อกฐานล็อกฐาน
ไปสามตัวเลย
โอ้ยน้องโปรดบอกให้ secret ด้วยนะครับ
Extinct Tralalero.
ว่าแต่พี่ปื้มทำไมตาเปียกอีกแล้วว่า
เพื่อนๆนี่ดูระเบิดนะระเบิดไปแต่ละฐานแบบจุดดูนะเพื่อน นี่เป็นไง
อ๋อแดดล็อกฐาน
แดดรับฐาน
อุ้ยไปดูตัวนอกตัวโหดมายัง
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยสปินนี่มันคือหมุดสปิน
สปินวันนี้ไม่ฟรีแล้วอ่ะ
ไม่มาตันเหรอ
รออันนี้
กิจกรรม
รถหมุนฟรีอีก30 นาที
เฮ้ยมีนิโปตาโต้
มีอะไรมา
ปีปีโปเตโต้
ดูนะ
พิปปี้โปเตโต
Pipi Potato.
้
บีบีโปตาโด
น่ารักอ่ะ น่ารักมาก
นี่แหละ พีบีโปตาโด
ได้แล้วพิปปี้โปเตโต้
เฮ้ยทำเงินได้ หนึ่ง
1,000 ล้านดอลลาร์
เฮ้ย
โอ้ย
เบอร์ขอดูปาโนเนีย
พ่อนะปวดอยากได้บูบอลโลนี
เฮ้ยบอมบาริโนคาโคดิโล
มาแล้วเอาเลยเอาเลย
บ้านเต็มบ้านเต็มทำยังไง
ลบ
บ้านเต็มบ้านเต็มเร็ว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 
ขายขายขาย พ่อซื้อเยอะ
เหลือที่เดียว เพื่อขอซาลามี
เอาไปเร็ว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 
ปวดไปเร็ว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 ไม่ทันแล้วต้องขายก่อนขายก่อนเร็วบอมบาริโลโคโคดิโลมาแล้ว
ไม่ทันแล้วขายเร็ว
Bombardiro crocodilo.
โอเค
มีอยู่ที่หนึ่งเลยเฮ้ยสิปสี่
อ๋อบอมบาดิโลฟิโก้มีแล้วเหลือสองตัวนี้
Chimpanzini bananini.
ชื่ออะไรอ่ะมันเป็น secret ไหมอ่ะ
หายาก เป็น mythic
เอาเป็น mythic อย่างเดียวก็มีโอกาสได้นะถ้างั้นมันเป็นยีราฟชื่อไอ้ที่
ยีราฟปัชลัดสิ
ชื่ออะไรว่าอะไรนะ
ยีราฟและกล้าม
ยีราฟนักกล้ามใช่ไหมอ๋อ
เนี่ยเพิ่งเคยมีแล้วเนี่ยตัวนี้
ชื่อว่า
สามสามสามบินแล้ว
แกงซาเซเลลี
แกงซาฟูเตล่า
ตูลาลาลา อีกแค่ 2 ตัว
เอ็งเติมทุกได้ล่ะ
อีก2ตัวนะครับเพื่อนๆเราจะได้ตัวผสมพิเศษแล้วนะครับ
นี่เพิ่งเคยได้ secret ตัวนี้ secret ตัวนี้
ไหน เนี่ย ตัวกีวีอะไร
กีวีกีวี
กีวีอะไรเนี่ยกีวีรส
กีวีคาเมเลียน
ชื่อว่าอะไรนะ
เก็บคามิเลีย
น้องโปรดต้องกดอ่ะ
Quivioli Ameleon.
มิโอริอามิเลียน
ทำไมเด็กๆจำชื่อง่ายจังเลย
นี่เพิ่งขายแลหมดเลยน่ะ
มิโอ นี่มิโอนี่
เพิ่งขายทุกตัวยกเว้น
มิโอ นี่มิโอนี่
ทุกตัว